ที่ยังที่กำลังหิวอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการทำไก่เขย่ารสบาร์บีคิวนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ อย่างแรกนะครับก็เป็น นี่นะครับ เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องอะไรก็ได้นะครับ เป็น เป็นกล่องพลาสติกนะครับสำหรับการทำอาหารเนี้ยครับ แล้วก็อย่างที่สองเป็น ผงปรุงรสรสบาร์บีคิวนะครับ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นยี่ห้อแอโร่นะครับ แล้วก็ ช้อนอีกหนึ่งช้อนช้อนอีกหนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ไก่นะครับที่เราจะเอามาทำอาหารนะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดฝากล่องก่อนนะฮะนี่ฮะ เปิดฝากล่องมาแล้วนะครับ อันนี้คือหลัง อันนี้ที่เศษ อันนี้คือเป็นเศษหลังจากที่ตอนแรกครับ ผมกิน ผมลองกินเข้าไปนะครับ แล้วมันอร่อยนะครับผม ผมก็เลยเอามาทำต่อนะฮะ ต่อไปนะครับ เอาไก่นะครับ ใส่เข้าไปครับ เท่าที่อยากกินนะครับ สองชิ้น หลังจากนั้นนะครับ เปิดถุงของผงปรุงรสบาร์บีคิวนะฮะ โอเคครับ เปิดแล้วนะครับ เอาช้อนนะครับ ตักมันขึ้นมานะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากกินแบบเยอะๆก็เอาสองช้อนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ไม่ต้องการเยอะอยู่แล้วทำไม อ่าได้แล้วนะครับ จากนั้นก็เทลงไป จากนั้นนะครับ เอาช้อนออกนะครับ ปิดฝากล่องพลาสติกนะครับ แล้วก็เขย่านะครับ เขย่าไปทางซ้ายกับทางด้านขวานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว อยากเปิดเย็นด้วย อ่าแล้วเราก็จะได้นะครับ ไก่เขย่ามาแล้วนั่นเองนะฮะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากกินแบบ แบบอร่อยอร่อยก็หั่นเอานะครับ แต่สำหรับผมกินอย่างนี้แหละ อุ้ยน่ากินน่ากิน สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย